ครับ สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับลูกๆวันที่ สิบหก เนาะ สิบหก กันยามื้อนี้กำลังวาดรูปกันอยู่ โอ้ยมื้อนี้ ว่า
มันมีสีขาว
สาวๆวาดรูประบายสีกัน นะครับ ครอบครัวเรามีลูกกันอยู่สองคน คนโตคือน้องน้ำมนต์ คนเล็กคือน้องน้ำฝน น้ำฝน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำมนต์ สวัสดีค่ะ นะครับกำลังวาดรูปกันอยู่นะครับ ขั้นตอนเพิ่น นะครับเฮ็ดการบ้าน มื้อนี้บ่ได้ไปเรียนพิเศษ อยู่บ้านเนาะ บุญสังฆทานอยู่บ้านมื้อนี้ อ่า จั่งใดก็ฝากน้องพี่ๆน้องๆกดติดตามด้วยเด้อมื้อนี้เพื่อเป็นแรงใจ